ถ้าครูหยุยเนี่ยนะครับมีความรู้สึกตัวว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ไอ้ที่ทำท่าเชือดคอเนี่ยนะครับ วันที่ถอดถอนอดีตนายกยิ่งลักษณ์ ไอ้นั่นผู้ใหญ่ที่ไหนก็ทำกัน ผมอยากจะบอกไปยังสนชนะครับไม่ว่าจะเป็นพลเอกอัคนิตหมื่นสวัสดิ์เนี่ย ซึ่งทัศนคติเนี่ยมันเป็นปัญหา เพราะเนี่ยนะครับองค์กรมุสลิม โอ ไอ ซี ซึ่งกำลังจะนะครับพูดง่ายๆว่ามาได้มาพูดคุยกับทางรัฐบาลไทยนั้น ปรากฏว่าพลเอกอัคนิต ถามไปยัง โอ ไอ ซี ว่า จะคบกับรัฐจะคบกับรัฐบาลไทยหรือกลุ่มแยกดินแดน ไอ้ทัศนคติความคิดแบบนี้ครับ ที่จะมารับหน้าที่ เป็นประธานคณะกรรมาธิการเสริมสร้างสันติสุข เพราะคนเนี่ยนะครับที่จะทำเรื่องปรองดองได้เนี่ย ใจมันต้องกว้าง และการอธิบายแบบตัวเองเนี่ยนะครับที่ไปกล่าวหาคนอื่นเขา ว่ายันไม่เชิญพวกสุดโต่งนั่งคณะกรรมาธิการเสริมสร้างสันติสุข ไอ้แค่ตัวประธานเนี่ยนะครับว่าที่ประธานคณะกรรมาธิการชุดนี้นี่ก็สุดโต่งแล้วคุณน่ะ อย่ามาทำปากดีอะไรนักหนา คนที่อวดตัว อวดเบ่ง มาพูดว่าใครสุดโต่งไม่เชิญนั่งคณะกรรมาธิการเสริมสร้างสันติสุขคุณบ้าไปให้พอ ผมไม่บ้ากับพวกคุณด้วย และใครเนี่ยนะครับจะไปเป็นตัวแทนคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับ ก็ไม่เกี่ยวกับนปช คุณก็ว่าคุณไป ไม่ใช่ว่าผมไม่ต้องการความปรองดอง แต่ผมเองก็เห็นมันเป็นปรองดองลวงโลกมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว